สิงคโปร์ประเทศที่ใครหลายๆคนอยากไปเพราะอยู่ใกล้ประเทศไทย เที่ยวง่ายเดินทางสะดวกมีที่เที่ยวตอบโจทย์ทั้งสายเที่ยวสายสนุกใครอยากไปเปลี่ยนบรรยากาศเดินชิลๆช้อปปิ้งชมแกลเลอรี่เก๋ๆในสิงคโปร์ชวนเพื่อนมาได้เลย วันนี้ชิลไปไหนจะขอนำเสนอ สิบ ที่พักสิงคโปร์สำหรับครอบครัวพักได้ตั้งแต่ สามถึงสี่ คนมีห้องน้ำในตัวจะมีที่ไหนกันบ้างตามไปเลือกชมกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่แรกกับ Ibis Singapore on Bencoolen ที่พักสิงคโปร์ในเครือ Ibis ตั้งอยู่ที่ย่านบูกิสใกล้กับรถไฟใต้ดินอย่างเบนคูเรนห้องขนาด สิบแปด ตารางเมตรเรียกว่ากระทัดรัดเลยทีเดียวค่ะภายในห้องมี หนึ่ง เตียงเดี่ยวและ หนึ่ง เตียงควีนไซส์พร้อมกับมีห้องน้ำในตัวสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องครบครันมีหน้าต่างกระจกที่สามารถชมวิวเมืองได้อีกด้วย Hotel Boss ที่พักที่ตั้งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟใต้ดิน Lavender เป็นโรงแรมขนาดใหญ่มีที่พักสำหรับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนที่สามารถรองรับได้สูงสุดถึง สี่ คนเลยค่ะขนาดห้อง สิบเก้า ตารางเมตรเตียงเป็นแบบควีนไซส์ สอง เตียงสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องให้มาอย่างครบครันพร้อมกับบริการส่วนกลางอย่างครบครันอาทิเช่นสระว่ายน้ำฟิตเนสห้องอาหารซึ่งใครที่อยากทานอาหารเช้าของทางโรงแรมก็สามารถเลือกเพิ่มเติมได้เลยค่ะดีรีสอร์ท at Downtown East ที่พักที่เหมาะสำหรับครอบครัวตั้งอยู่ภายใน Downtown East ในเมืองปาซิริสซึ่งเป็นศูนย์รวมความบันเทิงสำหรับครอบครัวที่มีทั้งสวนน้ำสวนสนุกซึ่งที่นี่ก็มีที่พักให้บริการมีห้องสำหรับครอบครัวพักสูงสุดได้ถึงสี่ท่านเลยค่ะมีให้เลือกทั้งแบบเตียงเดี่ยวสี่เตียงและมีห้องแบบเตียง double bed ที่มาพร้อมกับเตียงสองชั้นห้องพักมีขนาดกว้างขวางตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม ตารางเมตรใครมีแผนที่จะไปเที่ยวแบบครอบครัวหรือแบบกลุ่มที่สิงคโปร์แนะนำเลยค่ะ อีกหนึ่งที่พักที่เดินทางง่ายใกล้กับรถไฟฟ้าใต้ดินอย่าง V Hotel Bencoolen โรงแรมขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟใต้ดินสถานีเบนคูเลนสำหรับครอบครัวเราแนะนำเป็นห้องแบบสตูดิโอค่ะซึ่งเป็นห้องพักแบบชั้นครึ่งด้านล่างมีเตียงควีนไซส์หนึ่งเตียงพักได้สองคนและมีชั้นลอยด้านบนเป็นเตียงเดี่ยวหนึ่งเตียงพักได้หนึ่งคนขนาดห้อง ยี่สิบ ตารางเมตรไม่อึดอัดพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครันเลยค่ะ Holiday Inn Express สิงคโปร์เซรังกูนตั้งอยู่ใจกลางเมืองสิงคโปร์เดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินมากมายสำหรับที่นี่ชิวแนะนำเป็นห้องขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตรกว้างไม่อึดอัดมีหนึ่งเตียงควีนไซส์และหนึ่งเตียงเดี่ยวพร้อมกับการดีไซน์ที่ทันสมัยรับรองว่าถ้าพาครอบครัวหรือเพื่อนไปจะต้องถูกใจแน่นอนค่ะต่อมากับที่พักสตูดิโอ เอ็ม Hotel ที่พักสไตล์ loft สุดเท่ในย่านคลาร์กคีกับห้องสตูดิโอ loft ซึ่งเป็นห้องขนาดชั้นครึ่งมีชั้นลอยด้านล่างเป็นเตียงควีนไซส์ส่วนด้านบนชั้นลอยเป็น sofa bed สามารถเสริมเตียงที่สามได้ค่ะห้องพักตกแต่งเท่น่านอนทำเลดีสามารถเดินเที่ยวเดินกินในย่านนี้ได้เลย Travel Lodge Harbourfront สิงคโปร์ที่พักทำเลใกล้กับรถไฟใต้ดิน Harbourfront จะเดินทางไปเซนโตซาก็สะดวกสบายมากๆ แนะนำห้องครอบครัวขนาด ยี่สิบ ตารางเมตร ที่มีเตียงใหญ่หนึ่งเตียง และเตียงเดี่ยวอีกหนึ่งเตียง พร้อมกับมีวิวเมืองสวยๆ ให้ชมอีกด้วย มาเช็คอินที่พักสิงคโปร์ในย่านบูจิสกันค่ะ กับ Village Hotel บูจิสเดินทางง่ายใกล้รถไฟฟ้าใต้ดินบูจิสซึ่งห้องที่แนะนำจะเป็นห้องแบบ Connecting Room ค่ะ พักสูงสุดได้ถึง สี่ ท่านเลย กว้างขวางถึง หกสิบสี่ ตารางเมตร มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้อย่างครบครัน ใครอยากไปย่านจูเซียสซึ่งเป็นย่านที่เต็มไปด้วยตึกสไตล์ชิโนโปรตุกีส แนะนำที่นี่เลยค่ะ Hotel Classic จากสถานีรถไฟใต้ดินปายาเลบา ตัวที่พักด้านนอกเป็นอาคารสไตล์ชิโนโปรตุกีส ส่วนด้านในออกแบบทันสมัย แนะนำห้องพักสำหรับครอบครัวขนาด ยี่สิบ ตารางเมตร ประกอบไปด้วยเตียงควีนไซส์สองเตียง รองรับได้ สี่ ท่านค่ะ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน Bliss Hotel สิงคโปร์ที่พักสิงคโปร์ที่ตั้งอยู่ในย่านไชน่าทาวน์ทำเลยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ เพราะตั้งอยู่ใกล้กันกับสถานีรถไฟใต้ดินไชน่าทาวน์เพียงหนึ่งนาทีเท่านั้น มีห้องสำหรับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อน สี่ คน ขนาดพื้นที่ ยี่สิบหก ตารางเมตร ประกอบไปด้วย สอง เตียงเดี่ยวและ หนึ่ง เตียงใหญ่ค่ะ มาพร้อมกันกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน เป็นยังไงกันบ้างคะ ใครอยากไปเที่ยวสิงคโปร์ก็สามารถจองที่พักได้เลย เดินทางสะดวกสุดๆ ใครจะมีแผนไปเที่ยวกับเพื่อนกับครอบครัว ให้น้องชิวแนะนำได้เลยค่ะ